สวัสดีครับคุณหมอ ผมอ่านเจอมาว่ากินหวานเนี่ยทำให้หน้าแก่เร็ว จริงป่ะหมอ
จริงครับ
พูดเป็นเล่น โห
การกินหวานนะครับแน่นอนพอเรากินหวานเข้าไปเนี่ยน้ำตาลในเลือดก็จะสูงขึ้นเนาะแต่ว่าจริงๆไม่ใช่แค่น้ำตาลอย่างเดียวนะครับกินอะไรก็แล้วแต่เคยท่องตอนเด็กๆเนาะอาหารห้าหมู่ข้าวแป้งน้ำตาลเผือกมันพวกนี้กินเข้าไปกลายเป็นน้ำตาลหมดเลย
จริงด้วยเหรอฮะ
พอน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นเกิดอะไรขึ้นน้ำตาลจะไปทำปฏิกิริยากับอวัยวะต่างๆทั่วร่างกายเลยไม่ว่าจะเป็นหัวใจตาไตเนาะและที่สำคัญผิวหนัง
อืม
ไอ้น้ำตาลพอไปทำปฏิกิริยากับผิวหนังเนี่ยครับชั้นคอลลาเจนชั้นใต้ผิวหนังก็เสื่อมสภาพไปทำให้หน้าแก่เร็วนะหน้าแก่เร็วนะครับ
โห น้ำตาลทุกชนิดเลยเหรอครับหมอ
จริงๆแล้วน้ำตาลเนี่ยมันมีหลายกลุ่มที่ดูดซึมเร็วๆนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกที่อยู่ในน้ำหวานหรือว่าในผลไม้พวกน้ำตาลกลูโคสน้ำตาลซูโครสน้ำตาลฟรุกโตสพวกนี้ก็จะดูดซึมค่อนข้างเร็วนะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่น้ำตาลอย่างเดียวเนาะผลไม้เนี่ยน้ำตาลสูงเหมือนกันนะ
เฮ้ย
น้ำหวานต่างๆน้ำตาลสูงนะครับแล้วก็อาหารจำพวกแป้งเนี่ยถึงแม้ว่าน้ำตาลจะขึ้นไม่เร็วก็ตามแต่ว่าร่างกายก็เปลี่ยนกลายเป็นน้ำตาลได้สุดท้ายเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้ตัวร้ายทั้งหมดเลยครับ
โห ผมเพิ่งทราบวันนี้เลยครับ แล้วชากาแฟเนี่ยครับทำให้หน้าแก่เร็วขึ้นเหมือนกัน จริงป่ะครับหมอ
จริงครับ
โอ้ย ชอบซะด้วยสิเรา
กินชาเย็นแก้วหนึ่งนี่บางทีน้ำตาลเท่ากับข้าวหนึ่งจานเลยนะครับ
เฮ้ย
นอกจากน้ำตาลที่อยู่ในชากาแฟแล้วเนี่ยสิ่งที่ตามมาในชากาแฟคือคาเฟอีนสารพวกนี้นะครับก็จะส่งผลเสียต่อร่างกายนะครับแล้วก็ทำให้ร่างกายผิวหนังแล้วเนี่ยเสื่อมสภาพเนาะไม่ไบรท์ไม่สดชื่นเนาะทำให้ดูเหมือนแก่เร็วครับ
โอ้เพิ่งรู้เลยนะฮะเนี่ย อาหารปิ้งย่างก็ทำให้หน้าแก่เร็วขึ้น
จริงครับ
บ้าแล้ว จะกินอะไรได้เนี่ย
อาหารปิ้งย่างแต่หลายคนเนี่ยอาจจะชอบใช่ไหมผมก็ชอบเหมือนกันไปกินแบบปิ้งย่างแต่ว่านานๆทีกินได้นะกินบ่อยๆต้องระวังนะครับเพราะว่าอาหารปิ้งย่างจะมีสารที่เรียกว่าสารอนุมูลอิสระกินเข้าไปเห็นไหมไอ้เกรียมๆอ่ะต้องระวังนะครับพวกสารไฮโดรคาร์บอนต่างๆพอโดนความร้อนเนี่ยครับก็จะส่งผลเสียต่อร่างกาย
อ่า
เราเคยได้ยินมามากเลยเราจะพยายามหาอะไรก็ตามที่ไปต้านสารอนุมูลอิสระแต่เราดันกินอาหารปิ้งย่างซึ่งเป็นสารอนุมูลอิสระเข้าไปในร่างกายแน่นอนร่างกายเราก็แก่เร็วผิวหนังเราก็เหี่ยวย่นต้องระวังนะครับ
แอลกอฮอล์ก็ทำให้หน้าแก่เร็วขึ้น จริงป่ะหมอ
จริงครับ
กินอะไรได้บ้างวะเนี่ย
หลายๆคนน่าจะรู้กันดีนะว่าบางทีเรากินแอลกอฮอล์ไปเราก็จะฉี่บ่อยปัสสาวะบ่อยเพราะร่างกายเราขาดน้ำเพราะฉะนั้นผิวหนังเราก็จะเหี่ยวย่นนะครับ
หืมเหรอครับหมอ
นอกจากนั้นนะครับแอลกอฮอล์เนี่ยยังส่งผลเสียต่อตับด้วยตับเนี่ยเป็นอวัยวะสำคัญที่กำจัดของเสียในร่างกายถ้าแอลกอฮอล์เยอะๆตับพังร่างกายแล้วกำจัดของเสียได้ไม่ดีนะครับผิวหนังแล้วก็แทนที่จะอมชมพูก็เปลี่ยนสีไม่เปล่งปลั่งดูแก่ไวนะครับ
อืม แล้วพวกไส้กรอกอาหารเค็มๆโซเดียมเยอะๆล่ะครับหมอ
ปริมาณโซเดียมหรือปริมาณเกลือเนี่ยสำคัญมากๆเลยเพราะว่าเกลือเนี่ยพอกินเข้าไปเกิดอะไรขึ้นมันอุ้มน้ำเนาะร่างกายก็จะบวมผลที่ตามมาก็อ่ะผิวหนังไม่ดีนะครับไม่เปล่งปลั่งกลายเป็นโรคไตได้อาหารแปรรูปต่างๆไม่ว่าจะเป็นไส้กรอกพวกแฮมพวกแฮมเบอร์เกอร์พวกนี้ครับจะมีโซเดียมเยอะมากๆเลยพวกแฮมพวกแฮมเบอร์เกอร์โซเดียมเยอะมากๆเลย เราก็จะได้รับปริมาณเกลือที่เยอะเกินไปส่งผลเสียต่อร่างกายนะครับนอกจากนั้นยังมีสารพวกสารกันบูดด้วยมันต้องระวังนะครับพวกนี้ไม่ใช่ของดีต่อร่างกายครับ
อืมแล้วถ้าเราดื่มน้ำบ่อยๆเนี่ยจะช่วยล้างโซเดียมไหมครับหมอ
ไม่ช่วยนะครับอันนี้เป็นคำถามที่ผมได้รับคำถามเยอะมากๆเลยเอ้ยหนูกินเกลือเยอะหนูกินน้ำไปเจือจางมันได้ไหมไม่เกี่ยวกันนะ
ตายแล้ว
การกินน้ำเข้าไปนะครับร่างกายก็ได้รับน้ำเข้าไปแต่ปริมาณโซเดียมที่ร่างกายได้ไปก็ยังเท่าเดิมมันอาจจะเจือจางลงแต่ว่าปริมาณสุทธิยังเท่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆกินไปไม่ได้ช่วยนะครับ
อืมคิดไว้แล้วเชียร์แล้วถ้าเรากินน้ำเยอะๆเนี่ยจะช่วยให้เราผิวดีจริงป่ะครับหมอ
ช่วยนะครับ
อ่า
การดื่มน้ำดีต่อร่างกายแน่นอนเพราะว่าน้ำเนี่ยเป็นส่วนประกอบทั่วร่างกายเลยผิวพรรณเนี่ยมีน้ำเป็นส่วนประกอบเยอะมากๆเลยเพราะฉะนั้นเราควรจะต้องกินน้ำให้เพียงพอดื่มน้ำให้เพียงพอนะครับยกเว้นในคนไข้บางคนที่มีโรคประจำตัวอย่างเช่นเป็นโรคไตเป็นโรคหัวใจอันนั้นต้องระวังนิดนึงกินเยอะไปอาจจะส่งผลเสียได้แต่ว่าถ้าคนทั่วไปแข็งแรงดีกินเยอะๆได้ครับ
สรุปแล้วเนี่ยถ้าผมอยากหน้าเด็กต้องทำไงครับหมอ
สำหรับข้อสรุปนะครับถ้าเกิดอยากหลีกเลี่ยงให้เป็นหนุ่มเป็นสาวไปนานๆเนี่ยทางสายกลางดีที่สุดเลยเปรี้ยวหวานมันเค็มกินได้ทั้งหมดนะครับแต่ขอให้พอประมาณ
อ่า
อย่ากินหวานจนเยอะเกินไปอย่ากินมันเยอะเกินไปอย่ากินเค็มเยอะเกินไปนะครับทางสายกลางพอประมาณหนุ่มสาวตลอดกาลครับ
วันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับคุณหมอเดี๋ยวผมจะลองไปปฏิบัติตามนะครับจะได้หน้าเด็กเหมือนคุณหมอ